สวัสดีครับ กราบสวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคู่ทุกคนครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานก็เดินทางมาถึงครบเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง พาไปอัปเดตสถานการณ์ ตอนนี้เวลา เที่ยง 30 นาทีครับพี่น้อง พาไปเบิ่งครับ ครับ สังกะสีกางแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ เป็นทีมงานของเพิ่นครับพี่น้อง เวทีแล้วล่ะได้พี่น้อง กำลังขึ้นฉากครับ ยังแต่ฟอหน้าครับพี่น้อง นี่ครับ ยังแต่ต่อฟอหน้าครับ ข้างบนกำลังขึ้นฉากครับพี่น้อง กำลังขึ้นฉากแล้วครับ พอขึ้นฉากแล้วก็จะเป็นจอขึ้นครับ ครับ พื้นที่บรรยากาศพี่น้อง คัก ไวครับ แป๊บเดียวครับพี่น้อง ใกล้แล้วแล้วครับ ฝั่งตรงนี้จะเป็นร้านค้า ร้านกับข้าวครับพี่น้อง ลำโพงฝั่งนี้ก็ตั้งเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมพร้อมเบิดแล้วพี่น้อง เนี่ยทางนี้เป็นร้านกับข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้อง เบ้
กว่าอยู่
ย ก๋วยเตี๋ยวคือเป็นตาแซ่บแท้ลูกพี่
มากินข้าว
อ๋อ40 45 46 ปีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
กินแล้วครับมาเลย
บ่คือไอ้นี่น่ะ
ฮะ
เมียซื้อยังมาให้กินมัน
บ่ได้ไป อาหารตามสั่งนะครับข้างหน้า
ต้องงอกัน ต้องงอกัน แม่ทั้งสี่คนพี่
งามกว่านี้
เรามันบวกน้อยดิ
ยาว ยาวเขาดีอ่ะ
นะ
ตัวแก่อันนั้นพ่อต้นเดียว
โอ้
ก๋วยเตี๋ยวเป็นตาแซ่บเนาะครับเนาะ เออคัก
มา
<laughs> เป็นตากินข้าวแซ่บแรงนะครับ
ไง มีการเบิ้ลอีกครับต่อไป
เอออีกถ้วยหนึ่งเหรอถ้วยหนึ่งบ่พออีก
ก๋วยเตี๋ยวคือกันเลยพี่
<laughs>
ก๋วยเตี๋ยวคือกัน
เดี๋ยวเป็นใส่ปุ๋ย
มันก็ดำ
ใส่น้ำดิ
เบิ่งพาเบิ่งลูกพี่กินข้าวครับความเป็นอยู่ลูกพี่อยู่จั่งใดนะครับ ย้านลูกพี่บ่ทันได้กินข้าว
ข้าวเช้าด้วยเนี่ย
ข้าวเช้า
ผ่านผมตรงนี้สามต้นสามต้นนี้
คลิปนี้รับรองว่ามี
ไปน้ำกันก็ค่อยบ่ได้หรอก
หัวแตกแน่นอนผม
มันจะยากกัน
<laughs> แน่นอนลูกพี่
บ่แม่น นั่งคนละโต๊ะ ไปทำได้แต่นั่งคนละโต๊ะ
ยากกันนี่นะประเภทนัก
<laughs>
เที่ยววัน
ต้องสอนตามต้นสมองไป
มันเป็นตาแซ่บอยู่ครับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
ครับ เออเลยไปโต๊ะข้างๆมันค่อยเป็นแซ่บ
โอ้ <laughs>
เนี่ย
คิดไปซื้อ
หน้าข่อยฟ้าหมุนไปท่องไปทั่วเลย เมื่อคืนนี่ หมุนเข้าไปเนี่ยไปเห็นรถพ่วงอ่ะจอด <laughs> รถพ่วงนี่ไม่จอดอยู่นี่
ว่าผมแล่นมาผมยังเบิ่งเด้รถบรรทุกแล่นหลายๆผมแล่นนำก้นเลย <laughs> ทาง
โอ้ไป
ไปเลือดซอยเลี้ยวไปเที่ยนึง
อืม
พื้นของลุง
อืม
เปิดไฟเลี้ยวอีกแล้ว เปิดไฟเลี้ยว
บอกเขาเตือนเขาไปเลยซอยเลี้ยว
เตลิดซอย
นี่เขาไปกลับรถนี่
นึกว่าเมื่อคืนนี้เปิดไฟเลี้ยวนอน
<laughs>
ผมไม่รู้แล้วผมนอนอยู่ใต้เตียง
บอกเปิดไฟเลี้ยวแล้วกางเกงและกระเป๋าก็มัน อยู่ใต้รถ นักจังมันนัก
กินผู้เดียวไปได้ยังไงวะแบบนี้
โอ้ยย่างมารถไอ้หนุ่ยก็รอบนึงอะเด้ ออกัสอะ ออกัสกับไอ้หน่องอะ ครับครับมาเบิ่งเวทีต่อพี่น้องตั้งใจไปสัมภาษณ์ลูกพี่ ไปเบิ่งลูกพี่กินข้าวความเป็นอยู่ลูกพี่เป็นจั่งใดนะ <laughs> นี่ก็เวทีเฮา ใกล้แล้วล่ะครับพี่น้องครับ ขึ้นฉากขึ้นฟอขึ้นกำลังขึ้นฉากครับยังแต่ฟอหนาครับ ขึ้นฟอหนาก็แล้วล่ะครับ ก็ทีมฉากทีมจอแล้วก็ ทีมไฟต่อครับ เดี๋ยวพักผ่อน แม่สวัสดีครับแม่กินข้าวแล้วบ่
ยังเลย
เอาท่านบ่ล่ะแนวกิน แม่นเบิดละติ นะครับ ทีมจอกะเริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้องข้างหลัง ส่งต่อจอกันขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ